สวัสดีครับ มายามหนูพี่น้อง เที่ยงคืนแล้ว ฮะ
ใส่ใส่อย่าง
พยายามตัวหน่อยก่อน
นั่นบ่ขอดนั่นบ่หรือขอดเด้ ของเจ้าไหม
ลุ้นกันเฮา ขนาดเรามั่นใจ สองล้านห้าเปอร์เซ็นต์มื้อนี้ สิมานบ่เนาะ เบิ่งไปเบิ่งกัน เป็นไงวะน่ะ ผ่านบ่ มันกันออกวะ อืม โอ้ กระดักเขาแถว มันออกบ่วะน่ะเงียบเลย โอ้ผ่านทีหลังนี่ดิ
นี่ถ้ากว่าหวาน
โอ้หลุดเด่นเนาะ
ขาดออกเลย
อืมที่ขาดแน่นี่วะน่ะ
มีเปียกๆเลย
โอ้เสียดายแท้เนาะ
นี่นะ เปียกครับว่า
แต่มันขาดหม้องใดเบิ่งกันน่ะ
เออ
โอ้ยเนาะ
เห็นห้อยอันนั้น เห็นห้อยถือเงินแต่
อืม
นี่นะนี่นะห้อย
ถือก็ยังขาดเนาะ โอ้ยเสียดายเด้เนาะ ดังสิหัวหน้านี่ ป๊าดโธ่ อืม โอ้มันขาดจำเงาตัวนี้ ขาดหม้องลวดบิดพอดีเด้เนาะ นะ เดี๋ยวมีสิทธิ์ลุ้นอยู่บ่หัวหน้า
ก็ทำแนวนี้วะ
เฮ้ย
อืม
อืม มันเอเดเลย
อืม จะได้ตัดง่ายตัว
ตัวนี้
เราก็สิ รักรักบอกครับเท่ยังโง่นักจริงๆ
โอ้ อ่าแยกวัดใจกับใช่ตัวนี้
โอ้ยต่ำบ่วงเก่า บ่วงเก่า โอ้บ่วงมาเลย โอ้สั่นเข้าไปอยู่
อืม
นี่แล้วฟ้องแล้วบอกฟ้องผมให้เขาพูด ฟ้องต่อไปอย่าง ที่โตเนี่ย
บ่มีคักกว่านี้เด่นบ่นะ
รักกัน
อ๋อนี่มีขวดออกใหม่ๆอยู่ไหม โอ้คุยไหม